คลิปนี้แปลโพสต์จากของบอสชาตรีผ่านทางโซเชียลตัวเองนะครับ กรณีที่มีข่าวโจมตีหนาหูเลยเกี่ยวกับว่า ONE ขาดทุน ONE จะเจ๊งอย่างเงี้ย แปลประมาณว่าเดี๋ยวอ่านเลยนะครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเมื่อ ONE เติบโตอย่างรวดเร็วและได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลก ก็กลายเป็นเป้าหมายของการโจมตีทางออนไลน์ และประชาสัมพันธ์เชิงลบที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จากผู้ไม่หวังดี เป้าหมายของการโจมตีเหล่านี้คือการสร้างเรื่องเท็จและบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับ ONE ผ่านข้อมูลที่ทำให้เข้าใจผิด หรือแม้แต่โกหกอย่างสิ้นเชิง เฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เราได้เห็นทุกอย่าง ตั้งแต่คลิป Deepfake ที่ใช้ เอ ไอ สร้างเป็นภาพของผมเอง ไปจนถึงบัญชีปลอมหลายพันบัญชีที่ถูกใช้โจมตี ONE บนโซเชียลมีเดียและเว็บบอร์ดต่างๆ รวมถึงบทความที่เต็มไปด้วยข้อมูลผิดๆ บางคนที่อ้างตัวว่าเป็นนักข่าว ถึงขั้นอ้างว่าความร่วมมือระหว่าง ONE กับ Amazon Prime Video ในสหรัฐจะสิ้นสุดในปีนี้ ทั้งที่ความจริงแล้วเราทำสัญญาระยะยาวเป็นเวลา ห้า ปี ซึ่งจะไปสิ้นสุดในกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด ต่างหาก ยังมีคนอีกบางกลุ่มที่พยายามบิดเบือนข้อมูลด้านการเงินของ ONE โดยนำข้อมูลบริษัทลูกเพียงแห่งเดียวมาแสดงให้เหมือนกับว่าเป็นผลประกอบการของทั้งกลุ่มบริษัท โดยรวมแล้วการกระทำเหล่านี้ก็เหมือนกับแคมเปญโจมตีทางการเมืองแบบสกปรก เพียงแต่ผมไม่ได้ลงสมัครอะไรสักอย่าง และไม่มีใครใน ONE ที่ลงสมัครเหมือนกัน ก็มีอิโมจิแบบหัวเราะขำๆนะ เรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน และคงจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต แม้ทีมของผม และผมเองจะรู้สึกไม่พอใจบ้าง แต่เราก็เข้าใจดี มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคุณกำลังสร้างแบรนด์ระดับโลกที่กล้าคิดกล้าทำ และมีความหมายต่อผู้คน แน่นอนว่ามีบางคนที่ไม่อยากเห็น ONE ประสบความสำเร็จ แต่เพื่อให้ชัดเจน ONE ไม่ได้อ้างว่าเราสมบูรณ์แบบ เราก็มีข้อผิดพลาด มีล้มเหลว และมีบางครั้งที่เราทำให้คนผิดหวังบ้าง บางครั้งในทีมของเราในบางประเทศจำเป็นต้องปรับขนาดลง เพื่อเปิดทางให้เติบโตในอีกประเทศ บางครั้งก็ต้องเลือกอีเวนต์ด้วยเหตุผลที่ควบคุมไม่ได้ และในแต่ละปีก็อาจมีนักกีฬาเพียงส่วนน้อยที่รู้สึกไม่พอใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกองค์กรกีฬา แม้ว่าเราจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อนักกีฬา แต่บางครั้งก็ผิดพลาดได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามทีมของผมและผมเองพยายามอย่างจริงใจที่จะสร้างโอกาสแบบวินวินกับทุกคนที่เข้ามาร่วมงานกับเรา ในบางกรณีนักกีฬามีเหตุผลที่สมควรและเราก็พยายามแก้ไขร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ แต่ในบางกรณีก็ไม่ใช่เรื่องที่มีมูลเสมอไป บางคนอาจรู้สึกว่าตนควรได้ชิงแชมป์หรือได้เจอคู่ชกที่ต่างออกไป บางคนอาจแพ้ติดต่อกันหลายไฟท์แล้วมองหาคนรับผิดชอบ บางคนอาจคิดว่าตนควรได้รับค่าตัวมากกว่านี้ ไม่มีใครผิดหรือถูกทั้งหมด นี่คือมุมมองที่แตกต่างกันเท่านั้น ด้านการเงินการสร้างองค์กรกีฬาระดับโลกต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล หลายปีที่ผ่านมาเรามีต้นทุนที่สูงมาก รายได้ยังน้อยเพราะเรากำลังลงทุนกับแบรนด์ระดับโลกเครื่องจักรการผลิตคอนเทนต์ให้กับผู้แพร่ภาพใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศ การหาดาวดังจากทั่วโลก การขยายฐานแฟนจากทั่วทุกมุมโลกและจัดอีเวนต์ใหญ่ๆที่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา ซึ่งเป็นปีที่เราลงทุนสูงสุด ต้นทุนของเราก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่รายได้ของเราก็เพิ่มขึ้นทุกปีตามลำดับ และในปัจจุบัน การขาดทุนรายเดือนของเราก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญหลายครั้ง เส้นทางสู่การมีกำไรเริ่มชัดเจนมากขึ้น ผมยอมรับว่าอาจประเมินผิดในเรื่องเวลาที่วันจะเริ่มมีกำไร เพราะนี่คือธุรกิจที่มีความผันผวนและคาดเดาได้ยากว่าเมื่อไหร่ดีลใหญ่ระดับหลายล้านดอลลาร์ เช่นดีลถ่ายทอดสด สปอนเซอร์ลิขสิทธิ์ หรือว่าเรื่องแบรนด์ หรือความร่วมมือจากภาครัฐจะไม่ได้ปิดได้สำเร็จ ไม่สามารถดีลได้ แต่ทิศทางในตอนนี้แข็งแกร่ง และเราใกล้ถึงเป้าหมายเต็มที ถ้าจะวัดจากความนิยมวันขายบัตรหมดเกลี้ยงในหลายประเทศทั่วโลก ติดเทรนด์ใน Google และโซเชียลมีเดียหลายครั้งทั่วโลก ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าวันมีผลิตภัณฑ์ที่แข็งแกร่งแข็งแรง และนักกีฬาระดับแชมป์โลกที่แฟนๆหลายคนรักและชื่นชม ถ้าคุณรักวันและนักกีฬาของเรา ผมอยากชวนคุณร่วมต่อสู้ในภารกิจที่สร้างโลกให้ดีขึ้นไปด้วยกัน ตั้งแต่วันแรกภารกิจของวันคือการปลดปล่อยซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริง ที่จุดประกายความแข็งแกร่ง ความฝันและแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก เรื่องราวของพวกเขาคือบทพิสูจน์ว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ คุณคือเหตุผลที่ทำให้วันทะยานขึ้นมาได้ เรากำลังสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ ระดับโลกด้วยกัน พลังที่สร้างจากความกล้าความเมตตา และเจตจำนงที่จะเอาชนะทุกอุปสรรค สุดท้ายผมเชื่อเสมอว่า ความดีจะชนะความชั่ว และความรักจะเอาชนะความเกลียดชังได้เสมอ ขอให้เราชวนเพื่อนครอบครัวคนแปลกหน้า มาร่วมสนับสนุนกับภารกิจนี้ เพราะเราคือวัน บอสชาตรี ก็มาจากผมแปลมาจากนี่เลย นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวบทพิสูจน์ของรายการวัน ถ้าสรุปในสรุปอีกทีที่บอสตอบโต้แบบสรุปเลยนะครับ ย้ำว่านี่คือสรุปแล้วนะ ขาดทุนจริง และยังขาดทุนอยู่ แต่จำนวนการขาดทุนน้อยลงเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการดำเนินธุรกิจใหญ่ๆ และการที่จะต่อสู้เพื่อจะเป็นองค์กรกีฬาระดับโลก พยายามอย่างเต็มที่ และต้นทุนลดลงอย่างมีนัยสำคัญ จริงๆตัวเลขก็บอกมาแล้ว ในคลิปก่อนหน้านี้เราก็เคยบอกไปแล้วว่า จากที่ขาดทุนปีละสองร้อยล้าน ก็เริ่มเหลือแค่ขาดทุนปีละร้อยล้าน อันนี้พูดถึงร้อยล้าน ยู เอส นะครับ จำนวนขาดทุนลดต่ำลงเรื่อยๆกระแสเงินบวกเริ่มกลับมาดีเรื่อยๆ และล่าสุดก็เพิ่งได้ดีลสำคัญ ได้กลุ่มลงทุนใหม่เข้ามา ตอนนี้มูลค่าบริษัทสูงเป็นประวัติการณ์ถือเป็นบริษัทสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นที่หาใครเปรียบได้ยากเป็นบริษัทที่เติบโตเร็วอย่างเหี้ยๆโคตรเร็วเลยทำให้มันไปสะดุดสายตาของคนที่ไม่หวังดีมันทำให้ไปสะดุดสายตาของธุรกิจอื่นๆหรือว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่ในเป็นคู่แข่งกันนั่นแหละพอหลายๆบริษัทเห็นแบบนี้ทำไมมูลค่าบริษัทเติบโตเร็วจังเลยก็อาจจะมีการสร้างข่าวที่บิดเบือนเอาข้อมูลจากเพียงแค่บางส่วนมาเขียนเป็นข่าวเพื่อที่จะทำให้วันนั้นดูแย่ลงเรื่อยๆทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากเป็นการตอบคำถามอย่างที่บอกเรื่องการเงินโกหกกันไม่ได้ วันไม่ได้บอกว่าตัวเองได้กำไรแต่วันบอกว่าการที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในตอนแรกมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด และมันก็อาจจะไม่ได้เร็วเหมือนที่คาดการเอาไว้ แต่มันก็กำลังไปได้สวยวันใช้เงินลงทุนเป็นอย่างมากเพื่อที่จะพัฒนาให้คอนเทนต์มันดีลงทุนกับการถ่ายทอดลงทุนกับนักกีฬา พยายามที่จะสร้างสิ่งที่มันแตกต่างพยายามที่จะสร้างฮีโร่อย่างแท้จริงวันไม่หวั่นในเรื่องของสิ่งต่างๆแม้กระทั่งกรณีที่ชัดเจนในเรื่องของการหลอกลวงก็คือ ข่าวล่าสุดอะที่บอกว่าเป็นนักข่าวที่บอกว่าน่าเชื่อถือได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้าเนี่ย เขาบอกว่า วัน มีการแยกทางกับ Amazon Prime Video อันนั้นเป็นเรื่องโกหกแบบชัดเจนเลยเพราะว่าจริงๆแล้ววันน่ะไม่ได้มีการแยกทางกับ Prime Video แต่อย่างใดเพราะว่ามันเป็นสัญญาระยะยาว เขา จะสิ้นสุดสัญญาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ต่างหากแต่ข่าวนั้นน่ะตั้งใจโจมตีชัดๆเพราะว่าบอกว่า Amazon Prime ไม่ต่อสัญญากับทางวันหรือว่ายกเลิกสัญญากับทางวันตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ตั้งใจโจมตีนะครับแต่ถามว่าไขข้อข้องใจอะไรบ้างไหมก็ต้องยอมรับว่าหายข้อข้องใจในเรื่องของตัวเงินที่ติดลบอันนี้เรื่องจริงแต่ว่าถ้าในมุมมองของนักธุรกิจเขาก็คิดว่าเฉยๆเพราะว่าเป้าหมายของเขาใหญ่กว่านั้นและก็กำลังลงทุนและก็กำลังสู้ต่อไปครับและนี่คือทั้งหมดจากชาตรีศิษย์ยอดธงจากหน้า Facebook ของชาตรีศิษย์ยอดธงเลยครับกดไลค์กดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับนี่เป็นการอ่านแปลมาอีกทีนึงก็อาจจะมีตะกุกตะกักหน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับ